สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่อง วิบาก ที่มา พร้อมกับตำแหน่งหน้าที่นะครับ นะคือเราคงเคยตามข่าวเรื่อง เอ่อการเมืองอะไรทั้งหลายนะครับนะการแบ่งตำแหน่งหน้าที่อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่า ในชีวิตประจำวันเราก็เหมือนกันนะครับบางทีเราไปเข้าไปรับตำแหน่งอะไรใหม่ในการทำงานก็ตามนะครับ ทุกอย่างงานทุกอย่างมันจะมีวิบากตกค้างอยู่นะครับ ที่เป็นประจำตำแหน่งเลยอย่างรัฐมนตรีเนี่ยมันก็จะมีวิ มีวิบากของแต่ละ กระทรวงอะไรก็แล้วแต่รออยู่นะครับนั่นคือคนที่เข้าไปทำงานก็คือต้องไปรับวิบากตรงนั้นนะ <laughs> นั่นคือไม่ต้องแย่งกันก็ได้นะครับแต่ว่าคือเขาก็มองว่าวิบากเหล่านั้นก็เป็นผลผลประโยชน์ไปด้วยอย่างเงี้ยนะเออนั่นแหละคือก็จะมองอย่างนั้นแต่ว่าคือในความเป็นจริงแล้วมันมีวิบากติดมาในหน้าที่ทั้งหลายทั้งหมด นะครับนั่นคือเวลาทำงานกิจการงานอะไรต่างๆก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งการอุปโลก กิจการขึ้นมาเองนะครับคือสร้างกิจการขึ้นมาอย่างเงี้ยนะอุปโลกตำแหน่งหน้าที่ขึ้นมามันก็มีวิบากประจำตรงนั้นนะครับ ก็ต้องคอยเฝ้าคอยเขาเรียกว่าแก้คอยอย่างเงี้ย มันจะเป็นพันธะภาระผูกมัดผูกพันไปเรื่อยๆนะครับนะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เมื่อเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน สิบกว่าปีก่อนนะครับนะ ก็มีคุณพ่อรุ่นพี่ท่านหนึ่ง เห็นผมพูดจาฉะฉานอย่างเงี้ยก็ชวน ชวนสมัครสสนะครับ ผมไม่เอา คือ ถ้าจะสมัครสสเนี่ย คือพูดง่ายคือเหมือนฆ่าตัวตายอย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่าคือการที่เราพูดตรงอย่างเงี้ยมันมันทำอย่างนั้นไม่ได้ทำงานแบบนั้นไม่ได้นะครับ เจอน่าจะเจอลูกกระสุนก่อนก็เลยไม่เอาแล้วอีกอย่างนึงคือ การที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกให้กับสังคมมันมีอีกตั้งหลายวิธีไม่จำเป็นต้องเป็นการ การเมืองก็ได้เพราะส่วนใหญ่คนดีๆที่เข้าไปอยู่การเมืองก็เละหมดอ่ะเสียหมด ไม่ไหวนะครับนะเพราะว่าวิบากมันเยอะ อืมแล้วก็กิเลสตัณหาอุปาทานมันเยอะอย่างเงี้ยอืมนะ นั่นคือทำอย่างอื่นก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ นะนี่แหละ นะครับหน้าที่การงานของพวก อย่างอะไรอ่ะนายกรัฐมนตรีเงี้ยเอางี้ด้วยนะ ก็มีวิบากของประเทศรออยู่นะครับ นะหรือแม้กระทั่งหน้าที่ของ เทวดาทั้งหลายเนี่ยอย่างเขาอุปโลกพระสยามเทวาธิราชขึ้นมาเนี่ยนะ เทวดาองค์ไหนจะมารับตำแหน่งพระสยามเทวาธิราชก็ต้องรับวิบากประเทศ <laughs> คือเป็นอย่างนั้นเลยนะเออมันเป็นวิบากประจำตำแหน่งอะไรเงี้ยนะ เออ ตำแหน่ง พระมหากษัตริย์ก็มีวิบากของท่านอยู่ นะ เมื่อก่อนเป็นผมเป็นวังหน้าไงก็ก็เป็นวิบากของวังหน้าอะไรเงี้ยนะ มันมันมีอยู่ทุกทุกอย่างนะครับนั่นคือ มันก็ไม่ใช่ว่าจะไปต้องไปพึงพอใจหรืออะไรก็ทำหน้าที่ไปนั่นแหละ นะทำให้เต็มที่ นะแล้วก็ไม่ต้องมีนอกมีในกับหน้าที่เหล่านั้น มันก็โอเคละนะแต่ว่าคือถ้าอะไรที่มันไปไม่เหมาะไม่ควรในการใช้ตำแหน่งอำนาจหน้าที่ในการทำ เกินเลยไปนะ มันก็เลยกลายเป็นกรรมติดตัวไปด้วยนะครับ มันก็มันมันก็ คือ คืออันนี้คืออธิบายให้ฟังนะครับ ยังไงก็อยู่ตรงไหนก็วิบากแล้วแหละแม้กระทั่งเราไปเป็นนักเรียนก็เป็นวิบากมีวิบากเหมือนกัน ไปเป็นครูเขาก็เป็นวิมีก็มีวิบากเหมือนกันเออเข้าใจไหม เออนั่นแหละนั่นคือเวลาผมมาอธิบายอะไรเงี้ยก็คือก็วิบากก็คือ เคยเหมือนกับเคยไปถามองค์มหาบารมีไว้เยอะอะไรมั้ง องค์พุทธองค์ไว้เยอะอะไรเงี้ย หรือว่า วิบากเรื่องปัญญาใช้วิบากเรื่องปัญญา ก็ต้องมาอธิบายอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นวิบากที่มากับ ตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ นะประมาณนี้นะ มันคือก็ใช้วิบากที่มันมีอยู่ทั้งหลายของเราทุกคนก็โปรดไป มันจะได้เบาบางจางคลายลงไปเรื่อยๆนะครับนะแต่ว่าของผมก็ไม่ได้เดือดร้อนไงว่าวิบากที่ต้องมานั่งอธิบายเงี้ยมันอะไรยังไงก็ คือก็ถ้าเป็นวิบากที่พาคนสว่างไสวแล้วก็โอเคก็ทำไป นะ ไม่ได้แบ่งแยกแตกต่างว่าจะมีวิบากไม่มีวิบากอะไรนะ ประมาณนี้นะครับนะก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ